ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินเนื้อที่ เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ด ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระทุ่มนะคะ หมู่ที่ สาม ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นบรรยากาศแปลงที่ดินนะคะ เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ด ตารางวานะคะ วิวภูเขาล้อมรอบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมด้านนี้จะเป็นเขาภูหลวงนะคะ แล้วเราก็จะชมวิวเขาฝั่งด้านนี้ด้วยนะคะ เป็นเขาวังน้ำเขียวนะคะเนี่ยค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นพุทรานะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงด้านขวามือของแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินปัจจุบันเขาจะปลูกมันสำปะหลังนะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะคะ ต้องการที่ดินสวยๆ ทำเลดี โทรสอบถามแหม่มนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ แอด Line ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะจะเป็นวิวภูเขาที่สวยมากๆเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในช่วงเวลาของอ่าหน้าฝนแล้วนะคะ ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ฝั่งด้านนี้เขาก็จะมีเป็นปลูกมันสำปะหลังเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โฮ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ ที่เราจะออกไปถนนคอนกรีตนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแหม่มจะถ่ายทางสาธารณะให้คุณผู้ชมเห็นอย่างชัดเจนนะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้เขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนี่ยค่ะ สนใจเป็นเจ้าของโทรหาแหม่มนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอด Line ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ